มิน แม้ว่าเราจะได้คะแนนน้อย แต่เราก็ควรได้มาด้วยความซื่อสัตย์นะ
บาสแอบคิด เอ๊ะเธอไม่ฟ้องเราแฮะ
มิน หน้าที่ของเราก็คือดูแลโรงเรียนเหมือนบ้านของเรา ถึงไม่ใช่งานของเราโดยตรง แต่ถ้าเราไม่ช่วยใครจะช่วยล่ะ
บาสแอบมอง เออเธอนี่ก็แปลกนะ แต่เท่ดีแฮะ
มิน คุณยายคะ หนูช่วยถือของให้นะคะ ระวังลื่นนะคะ
บาสจะช่วยทำไมวะ เหนื่อยเปล่า
คุณยาย หลานคนนี้ช่างน่ารักจริง ๆ ขอให้เจริญเจริญนะจ๊ะ
มินน้องมานั่งตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ พี่ไปนั่งตรงโน้นเอง
บาสที่ตรงนั้นของเรานะ
น้องประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ขอบคุณค่ะพี่มิน
บาสอึ้งเล็กน้อย บาสขอโทษนะที่เคยพูดไม่ดี
มิน ไม่เป็นไรจ๊ะ เราให้อภัยเธอ เพราะเราอยากให้เธอเป็นเพื่อนที่ดีของเรานะ
บาสยิ้มจริงใจครั้งแรก
มิน ถ้าเราคิดก่อนทำ เราจะไม่เสียใจทีหลังนะ บาส
บาสหยุดคิด จริงของเธอแฮะ
ทั้งสองเดินกลับห้องเรียนด้วยกัน คุณธรรมอยู่รอบตัวเรา ขอแค่เราเลือกที่จะทำให้ถูกต้อง แม้จะเล็กน้อย แต่ความดีที่เราทำจะส่องสว่างในใจเราเสมอ